ใครในที่นี้เคยสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไมตอนเช้าอะค่ะ แล้วเราไปเจอเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่เครียด เรื่องที่ทำให้เราบ่นไม่พอใจ แล้ววันทั้งวันนั้นน่ะ โอ้โห มันพังทั้งวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ครูลูกหวายนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนอน แล้วก็เป็นนักบำบัดนะคะ ที่ช่วยเหลือผู้คนมาประมาณสักสิบปีแล้ว แล้วก็โชคดีมากๆค่ะ คนประมาณพันกว่าคนค่ะ กลับมานอนดีและมีชีวิตที่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ วันนี้หวายจะมาแบ่งปันนะคะว่าทำไมคะ ว่าเขาถึงบอกว่าตอนเช้าเป็นแบบเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ถ้าเราเครียดเราไม่พอใจแต่เช้า วันนั้นทั้งวันค่ะ เราจะดึงดูดพลังงานแบบนั้นเข้ามาหาเราค่ะ ก่อนอื่นเลยหวายจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วน้ำนั้นนะคะมันจะมีสามารถเก็บพลังงานได้ แล้วก็จะมีผลึกคริสตัล ถ้าใครเคยรู้เรื่องนี้นะ แล้วเมื่อไหร่นะคะที่เราส่งพลังงานที่ดีอ่าออกไป ร่างกายเรามีน้ำเยอะขนาดนี้ โมเลกุลน้ำในร่างกายของเราก็จะได้รับพลังงานคลื่นความถี่ที่สวยงามพลังงานที่ดีเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่ามันเกิดแบบแรงสั่นสะเทือน เกิด vibration เกิดขึ้นความถี่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อน้ำนะคะ มันมีผลึก มันก็เปลี่ยนเป็นผลึกที่สวยงาม แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คุณน่ะอ่าพูดไม่ดี คุณคิดไม่ดี คุณมีการกระทำลงมือทำที่ไม่ดี ผลึกน้ำในร่างกายเราก็เปลี่ยนเป็นผลึกที่ไม่ดี ไม่โอเค ไม่สวยงาม เหมือนกันถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เมื่อเราคิดดีเราก็ส่งคลื่นพลังงานดีๆออกไป ถูกไหม ผลึกน้ำในร่างกายเราก็เป็นผลึกที่สวยงาม เป็นผลึกที่บริสุทธิ์นะคะ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับหมดนะคะ พวกนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คืออะไรรู้ไหม ความคิด และ emotion ก็คืออารมณ์ของเรานั่นเองค่ะ เมื่อไหร่นะคะที่เรามีความคิดที่ไม่ดี อ่า อารมณ์และความรู้สึกของเรามันก็ไม่ดีด้วย และน้ำในร่างกายของเรา มันก็เลยรับพลังงานที่ไม่ดีเข้าไป มันก็เลยเป็นสาเหตุค่ะว่าเกิดขึ้นพลังงานแบบนี้ส่งออกไปแผ่ออกไป มันก็เลยดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีแบบนี้เข้ามาหาเราต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องในทุกๆวัน เมื่อรู้เรื่องนี้แล้วนะคะ วิธีแก้ก็คือง่ายมากๆค่ะสิบวินาทีเมื่อเราตื่นเช้ามาแนะนำเลยนะให้ยิ้มไว้ค่ะ เมื่อตื่นปุ๊บอย่าเพิ่งหยิบโทรศัพท์อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ยิ้มค่ะขอบคุณ gratitude สำนึกคุณแล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณร่างกายนี้นะคะ ที่ทำให้เราได้ตื่นมาลืมตามาดูโลกที่สวยงาม มารับประสบการณ์ดีๆในทุกๆวัน เมื่อเราขอบคุณแบบนี้ได้ มันก็คืออะไรคะ เราก็จะส่งพลังงาน ส่งคลื่นความถี่ ส่งไวเบรชั่นดีๆแบบนี้ออกไป ผลึกน้ำในร่างกายเราก็จะเป็นผลึกที่สวยงาม แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องดีๆแบบนี้ ดึงดูดพลังงานดีๆ คนดีๆ งานดีๆ เงินดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ เข้ามาหาเราตลอดทั้งวัน และคุณลองจินตนาการดู ถ้าทำอย่างนี้ต่อเนื่องต่อเนื่อง ทุกๆวัน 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 ชีวิตคุณจะมีความสุขทั้งชีวิตเลยค่ะ ดีไม่ดีคะ ซึ่งหวายอยากจะบอกค่ะ เขาเลยเรียกว่า mindset เมื่อ mindset ตรงนี้เราเปลี่ยน mind ก็คือจิตใจ set ก็คือ set ไว้อะค่ะ เซตตรงนี้ไว้ คุณทำจิตใจ เซตจิตใจแบบนี้ไว้ให้อยู่กับพลังงานบวกแบบนี้ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องในทุกวันนะคะ คุณจะกลายเป็นคนนอนดี สุขภาพดี ความสัมพันธ์ดี ชีวิตดี โอ้ยดีทั้งชีวิตเลยค่ะ เอาไม่เอาคะ ดีไม่ดีคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามเลยค่ะ ใน TikTok นะคะ ไหวใช้ชื่อว่า Sleep Studio ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในวิดีโอหน้ากับสาระดีๆแบบนี้ และเจอกันนอนหลับฝันดีค่ะ